พูดแบบไม่จกตาสินค้าไทยในชนบทลาวเนาะ และนี่ก็เป็นจักรไถนาเนาะ ทางบ้านทิดแสงเนาะ เขตชนบทเอิ้นว่าจักรไถนาเนาะ เอิ้นตามชื่อเลยเนาะ เฮามาเบิ่งหนังสือนำกันว่าเป็นแบรนด์ใดเนาะ แบรนด์ลาว แบรนด์ไทย แบรนด์จีน แบรนด์เวียด แบรนด์เขมรเนาะ แบรนด์ญี่ปุ่นก็เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ แบบไม่จกตาเนาะ แบบตรงๆเนาะทุกคน เบิ่งเลยเนาะ หนังสือเนาะ คือ อยุธยาเนาะ แทรกเตอร์บ่เนาะ รถแทรกเตอร์บ่เนาะทุกคนเนาะ อ่านช่วยกันนะทุกคนเนาะ ทิดแสงก็อ่านได้ประมาณนี้เนาะ เป็นหนังสือภาษาไทยเนาะทุกคนเนาะ จะให้ทิดแสงบอกว่าโอ้ อันนี้เป็นจักรจีนเด้อ จักรญี่ปุ่นเวียดนามเด้อ มันก็บ่คือบ่เนาะทุกคนเนาะ ก็ อธิบายก็เว้าไปตามตรงเนาะ และนี่ก็เป็นจักรแบรนด์ไทยสินค้าไทยเนาะ แต่ว่าจักรนี่ก็ใช้มาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วทุกคนเนาะ สภาพก็คงจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าบ่แปรบ่เพเนาะ ใส่งานแต่ละปีที่ว่าโอ้ ติดจักรนะ บาทเดียวบาทเดียวเนาะ ติดเนาะ และนี่ก็คือสินค้าไทยเนาะ ในชนบทลาวนี่จักรไถนาเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆนี่ก็คือ เป็นสินค้าไทยเบิดเลยทุกคนเนาะ วันนี้ทิดแสงก็ลงคลิปเกี่ยวกับน้ำดื่มเนาะ น้ำดื่มเนาะ ในบางแห่งนะชนบทลาวก็ยังใช้น้ำดื่ม ไทยเนาะ และนี่ก็เป็นจักรไถนาเนาะ จากประเทศไทยนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ทุกคนเนาะ หนังสือเนาะ เบิ่งคงจะฮู้ดีเนาะ ภาษาไทยอ่อยต่อยเนาะ หลายคนก็บอกว่าทิดแสงอวยแนวนั้นแนวนี้เนาะ บ่ได้อวยเลยทุกคนเนาะ ก็ถ่ายตามตรงเนาะ ตามคลิปตามวิดีโอตามเครื่องที่ว่าใช้เนาะ ก็เป็นจักรไถนาจากประเทศไทยอีหลีเนาะ ผู้ใดจะบ่ยอมรับก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าทิดแสงยอมรับเนาะว่าจักรไถนาสินค้าไทยนี่ดีอีหลีเนาะ ใช้มาได้หลายปีแล้วก็ยังคงสภาพเดิมเนาะ ก็ไถมาก็โอ้โห บ่เคยมีปัญหาหยังต่างๆเนาะ ไถแต่ละเทื่อก็คือ สมบูรณ์แบบเนาะ และทิดแสงก็จะมาเว้าบางคนเนาะ บางบุคคลเท่านั้นเนาะ ใช้สินค้าไทยใช้เครื่องประเทศไทยแต่บางทีก็ยังไปจ่มเนาะ ไปเว้าให้คนไทยแนวนั้นแนวนี้เนาะ อันนี้ก็บ่ควรเว้าเนาะทุกคน และที่ว่าหนักไปกว่านั้นเนาะ บางผู้บางคนก็ใช้สินค้าไทยก็บ่กล้าบอกได้ว่าใช้สินค้าไทยแบรนด์ไทยเนาะ กลัวแบบเสียหน้าบ่หรือว่าแนวใดเนาะ เฮาใช้สินค้าแนวใดเฮาก็เว้าไปตามตรงเนาะ ทิดแสงย้ำเสมอเนาะ ในช่อง YouTube ของทิดแสงก็คือว่าใช้จริงเนาะ ทิดแสงจึงมาการันตีมาบอกต่อเนาะว่าโอ้ มันดีจริง ดีแนวนั้นดีแนวนี้เป็นแนวใดเนาะ ทิดแสงก็บอกตามตรงที่ว่าตัวเองใช้มาแหละเนาะ และภารกิจในมื้อนี้ก็คือทิดแสงมานาทุกคนเนาะ ก็คือมาไถนาเนาะ ไถนาล็อกหนึ่งเนาะ เอิ้นว่าไร่หนึ่งนั่นเองเนาะ ไถแล้วก็เฟือแล้วก็เฮ็ดนานก้าเนาะ นานว่านข้าวกล้านั่นเองเนาะ เพื่อปลูกนั่นเอง ผลปลูกเนาะ มาทิดแสงเอิ้นว่าว่านก้าเนาะ และในคลิปวิดีโอนี้ทิดแสงก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ ให้ทุกคนมารับชมเบิ่งบรรยากาศเนาะ ในการไถนาเนาะ ในเขตชนบทเนาะ บรรยากาศรอบๆเถียงไร่เถียงนาเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ยังคงเขียวชอุ่มเนาะ บรรยากาศธรรมชาติยังคงสวยงามเนาะ ชนบทในลาวเนาะ และการันตีอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้คือแบบจริงเนาะ จักรไถนาจากประเทศไทยจริงเนาะ เครื่องจริง ทิดแสงก็ใช้จริงเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่าง หลายแบรนด์ หลายยี่ห้อ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ที่ว่าเขตชนบทลาวเฮานี่ เลือกสินค้าไทยเนาะ ยืนหนึ่งในใจคนลาวในเขตชนบทเนาะ โดยเฉพาะแม่นหมู่บ้านของทิดแสงนั่นเองเนาะ